จากนั้นก็สำรวจส่วนประกอบของสเก็ตบอร์ด
น็อตเหรอ น็อต พี่อย่าบังหนูดิ นี่ปะน็อตนี่
ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป เออตัวนั้นอะใช่เลยตัวนี้แหละ ลองใส่ดูดิ
คราวนี้ลองประกอบชิ้นส่วนของสเก็ตบอร์ดที่เห็นอยู่ตรงหน้าให้กลับมาเป็นสเก็ตบอร์ดที่สมบูรณ์อีกครั้ง
อ๋อหนูรู้แล้วพี่มันต้องมีตัวนี้ก่อน
ผมคิดว่าการประกอบสเก็ตบอร์ดส่วนล้อสำคัญที่สุดครับเพราะว่าถ้าไม่มีล้อนะครับสเก็ตบอร์ดก็ไม่สามารถที่จะวิ่งตามพื้นได้ครับ เฮ้ยเราประกอบผิดด้านหรือเปล่า
เออเราประกอบ
ก็บอกแล้วว่าผิดด้าน
สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับทำได้ไหม
ยังไม่ได้เลยค่ะ มันยากตรงที่จะประกอบฐานที่จะใส่ล้อค่ะ
อืมนี่นี่เองก็เกือบจะดีนะครับแต่แค่ว่ากลับด้านนิดหน่อย ใช่ ก็ต้องเอาด้านนี้ไว้ข้างหน้านะครับ ครับผมแต่จริงๆแล้วต้องต้องใส่น็อตตัวนี้ก่อนตัวนี้เขาเรียกว่า kingpin นะครับมันสำคัญมากกับสเก็ตบอร์ด เป็นตัวที่สำหรับแบบว่าเอาไว้รองกับพวกลูกยางพวกนี้นะฮะ ที่ทำให้แบบว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ก็จะใส่ชุดนี้ก่อนนะ แล้วก็ลองมาเป็นตัวนี้
เราลืมตรงนี้กัน
เห็นไหมครับ ยางลูกยาง สำหรับตัวนี้จะเลี้ยวได้แล้วก็ นี่ตัว truck ข้างบนก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ลงไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ มีฝาปิดลงไปข้างบนนิดนึง ก็น็อตขัน เรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถเลี้ยวได้แล้วไม่หลุดด้วย แล้วก็ประกอบลงไป ยึดลงไปอย่างนี้ครับ
ใส่น็อตเร็ว
ใช่
แล้วก็
ลองวาง
เฮ้ยบิดไม่ได้เลย
ที่มันบิดไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่มันไม่สำคัญเลยครับจริงๆแล้วสำคัญคือต้องไขให้แน่นๆน้ำหนักตัวเราเองครับจะกดทำให้มันบิดได้
วางเอา
การการไขสเก็ตบอร์ดที่ถูกต้องจริงๆแล้วนะครับเราต้องไขจากด้านนี้นะครับ ไปเป็นกากบาทนะครับไขตรงนี้แล้วไขตรงนี้ครับแล้วก็มาไขตรงนี้แล้วไขตรงนี้นะครับ ใช่ถ้าเราไขด้านนั้นด้านหนึ่งแล้วมาทำให้อุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่แน่นครับ
พี่ครับแล้วคนที่เล่นนะครับเขาต้องประกอบเองหรือว่า ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลยครับ
จริงๆแล้ว ถ้าประกอบเองก็ได้ครับเราสามารถเลือก อุปกรณ์ที่เราชอบชิ้นต่างๆได้จริงๆแล้วตามร้านทุกๆร้านนะครับเขาจะมีอุปกรณ์ให้เลือก ถ้าส่วนใหญ่จะให้ประกอบใหม่ขึ้นมาเองกับอุปกรณ์ที่เป็นสำเร็จรูปอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสำหรับพี่นะพี่ว่า พี่จะชอบอุปกรณ์ที่มาประกอบเองมากกว่าเราจะได้เรียนรู้ด้วยไงว่าการประกอบเป็นยังไงอยู่กับมันอย่างเงี้ยก็จะสนุกนะ
โอเคแล้วโอเคแล้วพี่ขอตรวจคุณภาพให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับไหนดูหน่อยซิเป็นไงบ้าง อืม ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยเก่งมากเลยอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวต่อไปพี่ไปสอนวิธีการเล่นนะครับ ว่าพื้นฐานเริ่มต้นกันยังไงไป ไปกันครับ นี่ครับเราจะพี่จะมาสอนวิธีการเล่นนะครับใครอยากเล่นบ้าง อ่าเก่งมากดีมากแต่พื้นฐานแรกของสเก็ตบอร์ดที่เราจะเริ่มเราต้องถ่ายให้เป็นก่อนเท้าที่ถนัด นะครับ วางพื้นข้างล่างนะครับเท้าที่ไม่ถนัดขึ้นไปข้างบนนะครับยืนบนบอร์ดอย่างนี้นะครับ คือการไถดันสเก็ตบอร์ดให้มันวิ่งไปนะครับคืออย่างนี้นะฮะ พอไถไปแล้วหรือว่าดันไปแล้วนะครับ มันจะมันจะวิ่งหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ยกขานี้ขึ้นนะครับถ้าเท้านี้ต้องบิด อย่างนี้ ใช่อย่างนี้ครับมันสามารถเลี้ยวได้ไหมครับเราก็สามารถ control ได้แต่ถ้าเกิดเรา ไปยืนแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถ control ได้ไหมครับ มันไม่มีแรง ที่จะทำให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เราต้องบิดเท้าเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมครับเราสามารถเลี้ยวได้แล้ว อ่านั่นแหละนั่นแหละ ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะจะเบรกยังไงใช่ไหมครับเรายืนบนนี้ใช่ไหมครับพอเราเราวิ่งลงเสร็จปุ๊บเราก็เอาเท้าเนี่ยลากกับพื้น เราต้องย่อตัวไว้นะครับ เพื่อจะให้มันชะลอลง ใช่
ถ้าเราไม่ย่อตัวได้ปะคะ
ถ้าเราไม่ย่อตัวมันจะไม่มีเอ่อเหมือนกับกำลังที่คอย ฝืนแรงแรงแรงวิ่งของของสเก็ตบอร์ดนะครับพอเราจะลงนะครับมันก็ทำอย่างนี้แล้วก็ลง
ก็ยากนิดนึงค่ะกลัวล้มเพราะว่ามันเอียงด้วย เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยค่ะ เราขึ้นมาแล้วกุกอย่างเงี้ยค่ะที่เขาบอกให้บิดขาแล้วกลัวบิดไม่ทันแล้วถ้าจะล้มอะค่ะ ก็สนุกดีค่ะ แต่ยากนิดนึง มันกลัวล้ม
ล้อเวลาเราไถสเก็ตบอร์ดนะครับที่มันจะวิ่งได้นะครับเพราะว่าทำให้ล้อมันเกิดแรงเสียดทานกับพื้นน้อยลงแล้วแล้วสเก็ตบอร์ดของเราอ่ะมันก็จะวิ่งไปข้างหน้าได้ถ้าเจ้าสเก็ตบอร์ดตัวนี้ไม่มีล้อมันก็จะวิ่งไม่ได้เลย มีล้อแล้วก็มี ลูกปืนตัวนี้นะครับทำให้สเก็ตบอร์ดเนี่ย วิ่งไปข้างหน้าได้
เหมือนรถล้อทั่วไปใช่ปะคะ
ใช่แล้วครับผม
แล้วพื้นนี่ทำจากกระดาษทรายหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วครับเจ้าตัวสเก็ตบอร์ดเนี้ย เขาจะทำเป็นกระดาษทรายพิเศษเป็นกระดาษทรายเหมือนกับสติกเกอร์ จะลอกออกมาแล้วมาแปะลงไปกระดาษทรายนี่เพื่อที่จะกระโดดได้การที่เราจะกระโดดขึ้นนะครับมันต้องใช้ ดันขึ้นมาแล้วเท้าเราอะ ตะแคงขึ้นอย่างเงี้ยลูดขึ้นไปเงี้ยครับ เนี่ยติดถ้าเกิดไม่มีกระดาษทรายเราก็ไม่สามารถลูดได้มันก็จะลื่น
ย
เป็นไงครับน้องๆ
เจ๋งมากเลยพี่พี่ฝึกนานปะคะ
ก็ประมาณสิบสองปีแล้วครับ
ว้าว
อ้าวใครๆอยากจะลองลงเนินแบบพี่บ้าง อ้าวกลัวเหรอโอเค
อยากลองแต่กลัวล้ม
อ่าเดี๋ยวพี่จะสอนให้ไปงั้นเราไปลองกันดีกว่า ไปเร็ว นะครับวิธีการลงเนินนะครับ เราจะวางเท้าเท้าหลังนะครับของเราจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ นะครับแล้วเท้าหน้าของเรานะครับต้องอยู่ประมาณนี้เลย พร้อมที่จะลงนะฮะแล้วก็เราลงไปแล้วกด แล้วก็เอนตัวไปข้างหน้าอย่างนี้ครับต้องย่อนะสำคัญที่สุดคือต้องการต้องย่อ
แล้วถ้าไม่ย่อจะเป็นยังไงเหรอครับ
จะหงายท้องเลยครับล้มอย่างนี้เลยดูครับย่อ สองสาม ต้องเอ็นไปข้างหน้านะครับไม่ไม่เอ็นไม่เอ็นไปข้างหลังเราเอ็นไปข้างหลังไงพร้อมกดแรงๆหนึ่งสองสาม เยี่ยม เก่งมากเก่งมากคนนี้เก่งมากเลยพร้อม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
และตอนนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้เทคนิคจากมืออาชีพโดยตรงนะครับรวมไปถึงการรู้จักสเก็ตบอร์ดทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยพี่ต๊อบอยากรู้จริงๆเลยครับว่าน้องๆเขาจะใช้ประสบการณ์ตรงนี้มาพิชิตภารกิจคิดวิทย์ได้หรือไม่ต้องติดตามชมกันให้ดีครับ
นี่คืออุปกรณ์กีฬาสองชิ้นที่ทำให้สเก็ตบอร์ดถือกำเนิดขึ้นในโลกใบนี้ กระดานโต้คลื่นและโรลเลอร์สเก็ต เรื่องเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เมื่อกลุ่มนักเล่นกระดานโต้คลื่นในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา เกิดความรู้สึกอยากเล่นกระดานโต้คลื่น ในเวลาที่ทะเลสงบไม่มีคลื่น พวกเขาจึงเริ่มคิดค้น เอาแผ่นไม้มาติดเข้ากับล้อโรลเลอร์สเก็ตที่กำลังเป็นที่นิยมในขณะนั้น แล้วลงไปเล่นในคูน้ำชลประทานของเมือง ที่มีลักษณะเป็นเนินลาด จากนั้นสเก็ตบอร์ดก็กลายเป็นที่นิยมเล่นกันอย่างแพร่หลาย มีการพัฒนาให้แผ่นบอร์ดมีขนาดเล็กลง และติดล้อยูรีเทนที่ใช้สำหรับการกีฬาเข้าไป จนสเก็ตบอร์ดมีรูปร่างอย่างที่เห็นในปัจจุบัน นี่คือโปรเจกต์การสร้างสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าสุดเจ๋ง Electrify Every Longboard คืออุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้งเข้ากับสเก็ตบอร์ดธรรมดา ทำให้สเก็ตบอร์ดของเรากลายเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแบตเตอรี่นี้ก็จะคงทนอยู่ได้ประมาณ เก้าจุดหก กิโลเมตร ใช้เวลาในการชาร์จให้เต็ม สอง ชั่วโมง แบตเตอรี่ที่ติดตั้งเข้าไปมีน้ำหนักเบาเพียง สองจุดสาม กิโลกรัม ซึ่งมันก็แทบไม่ได้ทำให้สเก็ตบอร์ดหนักขึ้นเลย สเก็ตบอร์ดที่เคลื่อนที่ได้อัตโนมัติอย่างนี้ คนไทยก็คิดค้นขึ้นมาได้เหมือนกันนะ โดยติดเครื่องยนต์เข้าไป มีการจดสิทธิบัตรสเก็ตบอร์ดติดเครื่องนี้ไว้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วย ยอดเยี่ยมไหมล่ะ